สวัสดีนะคะท่านผู้ชม กลับมาพบกับสุอีกเช่นเคยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สุจะพาเพื่อนๆมาเฮ็ด แหนมไก่ค่ะ ที่เคยเว้าไว้เนาะค่ะเนาะพอดีสุซื้อไก่มา1กิโลค่ะ ก็เลยกินไปสอง <laughs> ชิ้นแล้ว <laughs> พอดีไก่มันเหลือเนาะค่ะเนาะสุก็เลยสิมาเฮ็ดค่ะเพื่อนๆน่าจะเหลืออยู่ประมาณ4ชิ้นนี่แหละค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งส่วนผสมของสุเนาะค่ะเนาะว่ามีอิหยังบ้างเนาะค่ะเนาะ สูตรนี้ก็เหมือน สูตรที่แล้วค่ะ ที่สุเฮ็ดเนาะค่ะเนาะมันอร่อยดีค่ะ สุก็เลยจะเอามาเฮ็ดอีกรอบนึงแต่ว่าเป็นไก่ค่ะ รอบนี้เนาะค่ะเนาะเบิ่งส่วนผสมกันเลยเนาะค่ะเนาะว่ามีอิหยังบ้าง ก็จะมีกระเทียมเนาะค่ะเพื่อนๆกระเทียมนี่100กรัมเนาะค่ะ หรือ1ถ้วยอะค่ะ แล้วก็ตามด้วยข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวสุเอาไปล้างน้ำก่อนให้เขาเป็นเม็ดไผ่เป็นมันก่อนนะคะเนาะ แล้วก็มีไก่ค่ะ ไก่1กิโลค่ะ สุก็เอามาหั่นเป็นบังๆไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรส1ช้อนชาค่ะ น้ำตาลทราย2ช้อนชา แล้วก็ตามด้วยเกลือ1ช้อนครึ่งค่ะ ผู้ใดจะเพิ่มก็ได้เนาะค่ะเนาะ แต่สุคิดว่าสูตรนี้โอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือผสมกันเลยเนาะค่ะเพื่อน อันดับแรกกันนี้เลยค่ะเพื่อน ไก่เนาะค่ะเนาะ ไก่ที่เราเฮ็ดทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นบั้ง ไว้เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ก็เอามาลงเลยค่ะ ตามด้วยเกลือด้วยค่ะเพื่อนๆนี่ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ตามด้วยน้ำตาลด้วยค่ะ กระเทียมเนาะค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยข้าวค่ะเพื่อน ใส่ลงไปเบิดเลยค่ะเพื่อน ขยำทุกอย่างคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คลุกเข้าจนทุกอย่างอะ น้ำตาลทุกอย่างอิหยังละลายเบิดเด้อค่ะเพื่อน ให้ทุกอย่างมันเข้าไปในเนื้อไก่อะค่ะ มันจั่งบ่เน่าค่ะเพื่อน สูเฮ็ดรอบที่แล้วมันอร่อยมากแล้วก็ เนื้อสวยเนื้อแดงมากๆเลย แต่ว่าของต้องถึงเด้อค่ะเพื่อนกระเทียมก็ต้องถึงพร้อมเด้อค่ะกระเทียมใส่หลายๆ ข้าวพร้อมข้าวมันก็สิเฮ็ดให้ ของที่เราหมักก็เปรี้ยวดีค่ะเพื่อน หอมกลิ่นกระเทียมค่ะเพื่อน <laughs> กระเทียมนี่กลิ่นสุดยอด กลิ่นแห้งเด้อค่ะแต่ว่ายามเป็นแล้วทอดออกมาแซ่บๆเด้อล่ะบัดทีนี้ ของเหม็นๆมันคือแซ่บแท้บุ นวดทุกอย่างจนเครื่องปรุงมันเข้าไปในเนื้อไก่เด้อค่ะเพื่อน มันจั่งสิบ่ เสียไก่มันจั่งสิบ่เน่าค่ะเพราะว่าเราบ่ได้เอาแช่ตู้เย็นเด้อค่ะสูจะเอาไว้ในห้องทำ น้ำร้อนค่ะเพื่อนมันจั่งสิอุ่นๆมันจั่งสิเป็นเร็วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอากาศมันหนาว ก็นวดมาได้สักพักค่ะเพื่อน เรานวดมาได้สักพักเนาะค่ะเนาะทุกอย่างเขาก็จะเริ่มเหนียวค่ะแล้วก็ตาลเกลือ แล้วอิหยังทุกอย่างเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อไก่ดีแล้ว ก็ เดี๋ยว เราก็สิเอามา ใส่กระปุกเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ซูสิใส่กระปุกเด้อค่ะเพื่อนใส่กระปุกแล้วก็ปิดฝาไว้ดีๆ โอเคค่ะทุกเพื่อนๆเดี๋ยวซูจะ เอาไปใส่กระปุกแล้วค่ะเนาะ เดี๋ยวเราเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ นี่เด้อค่ะเพื่อนซูจะใส่กระปุกอันนี้เนาะค่ะเนาะ เป็นกระปุกเครื่องแกงค่ะเพื่อน เราสามารถใส่อาหารได้เนาะค่ะเนาะแล้วก็มีฝาปิดพร้อมค่ะซูจะเอามา2อันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวซูจะเอามาใส่ นี่เลย ซูจะเอาเข่านี่เด้อค่ะเพื่อนวางลงไปก่อน เอาเข่าท่าลงไปในเนื้อไก่เขามั่งน้ำค่ะเพื่อนให้เขาแบบ มีติดติด แล้วซูก็จะวางลงไปในนี้เลยค่ะเพื่อนนี่ เห็นบ่ค่ะนี่ แล้วก็เอาเข่า โป๊ะเขาจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ นี่เลย แล้วก็ใส่เข่าลงไปค่ะเพื่อน ปิดเข้าให้ทั่ว ใส่เข้าไปหลายๆค่ะเข่าเพื่อน บ่รู้ว่ากระปุกหนึ่งมันน่าจะพอนะเพื่อนๆทูว่าใส่กระปุกเดียวดีกว่าทูคิดว่าน่าจะพออยู่นะ นี่ค่ะเพื่อนใส่ลงไปเลย เอาเขาใส่ปิดเขาให้มิด ให้เขาทั่วถึง มันยังสิบ่เน่า โอ้โห พอดีเป๊ะเลยอ่ะเพื่อน ไก่สี่ชิ้น นี่เลย ไปให้ทั่วถึง นี่เด้อค่ะเพื่อน สูจะใส่แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาเข่าปกข้างหน้าเขาจักหน่อยเนี่ยค่ะปกเป็นสั้นๆเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสูจะปิดฝาให้สนิทเลยค่ะ แหนมไก่ซูก็เสร็จเรียบร้อยเด้อค่ะเพื่อนนี่ สี่ชิ้นได้พอดีเลยค่ะ กระปุกหนึ่ง เดี๋ยวซูจะเอาไปเก็บไว้ในห้องอุณหภูมิอุ่นๆเนาะค่ะเพื่อน แล้วสามมื้อเราจะมาค่อยมาเปิดเบิ่งกัน เนาะค่ะเนาะซูก็สามารถ3มื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วซูก็ อาจจะเก็บไว้ในตู้เย็นแล้วก็ หรือว่าเราอยากให้มันเปรี้ยวกว่านี้เราก็สามารถเอาไปข้างนอกได้เนาะค่ะเนาะ3มื้อ4มื้อซูก็จังสิเอาออกมากินค่ะเพื่อน เดี๋ยวรอชมเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวซูก็จะได้ลาเพื่อนไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวกลับมาพบกับสุใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ